เอาละฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเต้ชา Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็ มาเล่นเกม Clash of Clans นะ อุ้ย ทหารแคนหายวะทุกคน ขอใหม่ก่อน <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปล้นด้วยมังกร 7 ตัวแล้วก็บอลลูนอีก 10 นะ มังกรไฟฟ้านะครับผม นี่เลย เวล2นะฮะ ก็อยู่บ้าน 11 นะ อันนี้วอก็ได้ลงอยู่นะครับผม อันนี้ไม่ใช่แคนผมนะ แต่ว่าเป็นแคนที่อาศัยอยู่ เป็นแคนพี่โน้ตนะฮะ นี่เลยเจ้าของแคน นี่เลยครับ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราจะมาปล้นด้วยมังกรนะฮะ โอเค เดี๋ยวกดหาบ้านเลย ผมจะเน้นถ้วยเยอะๆแล้วกันนะฮะ เพราะว่า อันนี้จะเร่งถ้วยหน่อยแล้วกัน หมาเห่าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ให้ตายเหอะ โอ้ย 11 ถ้วยเอง น้อยจังวะ อันนี้ 15 อันนี้ 10 โอ้โห แม่ง อันนี้ 11 ฮะ โอ้โห แบบ ไอ้ยะ ขอสัก 20 ถ้วยอะมีไหม โอ้โห 12 จะร้องไห้ 14 โอ้ เดี๋ยวนะทุกคน แบบแย่ 9 โอ้โห แบบ ขอเยอะกว่านี้มีไหม สัก 20 ก็ได้ แต่ว่าเล่น สายอากาศนะ เราก็ต้องดู ที่เป่าลมมันด้วย ว่ามันเป่าไปทางไหนนะ โอเค ผมจะเข้าด้านบนนะทุกคน นี่เลยฮะ ปล่อยลงไปเลย แล้วปล่อยบอลลูนเป็นหน้ากระดานไปเลยฮะ เฮ้ย แต่ว่าน้ำยาผมปกติจะเป็นน้ำยา ไม่ใช่น้ำยาฮิวนะ เป็นน้ำยาไอ้ ขวดม่วงเนี่ย โอเค ได้อยู่ฮะ แต่ว่า <laughs> กดเพิ่มไปแล้วกัน ไม่โดนไอ้นี่ โอเค เหลือรถเจาะกำแพงฮะเราจะลงตรงไหนดีวะ ไม่ได้3ดาวไหมเนี่ย เราจะลงให้มันพัง ป้อมพุอันนี้นะ เอ้ย พังมาแล้ว สวย ตอนนี้ก็เหลือที่เป็นอันตรายที่สุดก็คือ อินฟอร์โน นะ ผมจะรอ โอเค โอ้ย ไม่ โอ้โห คือแบบ ไอ้ยะ ลืมว่ะ ลืมไปว่า กูไม่มีทหารแคนนี่ว่ะ โอ้จบแล้ว ลืมได้ไงเนี่ย เหลือควีนฮะ เราจะลงตรงไหนดีวะ งั้น ข้างบนนี้แล้วกัน เหลือมังกรอยู่2ตัวฮะ โอ้โห เมื่อกี้ก็บึ้มเลยฮะ รอลุ้นกันว่าจะได้3ดาวไหมครับ อ๋อ ต้อง ใช้สกิลหายตัวฮะ โอ้ อินฟอร์โน คือแบบแม่งสายเดี่ยวด้วยนะ คือแบบแรงอะ ดูดิ โห แบบ แรงแบบน่าเกลียดอะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 98% 98 เหลืออะไรวะ อ๋อ เหลืออันนี้ทุกคน เหลือช่าง ก่อสร้างนะฮะ โอเค ก็ทันอยู่ ควีนยิงดอกเดียวก็แตกแล้ว เนี่ย โอเคฮะ ส่วนนี้ก็ ใช้ได้นะทุกคน มันก็ถือว่าเล่นได้อยู่ อุ้ย โอ้โห ตังเต็มว่ะทุกคน ไม่แต่ว่า ช่างก็ว่างแล้วนะ ไปเลยดีกว่า อัพอะไรต่อดีวะ อันนี้เหรอ ไม่น่าจะคุ้ม ผมว่าอัพ อะไรดีวะ เอ้ย อัพบ้านเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ทำลายป่าก่อนนะ โอเค นี่ฮะ ปกติสูตรนี้มันจะเล่นแบบนี้นะ เราจะสร้างอะไรดีวะ อันนี้ก็ตันไปแล้ว อันนี้ก็ตันไปแล้ว นี่ก็ตันไปแล้วนะทุกคน ก็จะเหลือปืนถังอะ เอ้ย เขาเรียกว่าปืนถังเหรอวะ เอ้ย เขาเรียกว่าปืนใหญ่อะโถเอ้ย ยังเขียนบอกอยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา ขุดต้นไม้ออกก่อนฮะ ตัดออก มอต้าก็เป็นเวล10เรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดปืนทางก่อนแล้วกัน ให้มันเป็นเวล14ก่อน อันนี้ไม่พอ เบิกพอฮะ โอเค สร้างเลย น้ำม่วงแม่งเหลือ 9 ล้าน ไอเวน <laughs> เหลือเขาจะเยอะ เบบี้ดากอนก็เหลืออีก 5 วัน 23 ชั่วโมง ก็จะกลายเป็นเวล5 ยังไม่ตันนะ โอเค เดี๋ยวไม้ที่2 ไม่มี ควีนแล้วก็การวอร์เดนนะ มาดูกันว่าเราจะปล้นได้ดาวไหมนะ โอเค เราก่อนอื่นเราก็ต้องหาบ้าน หาแบบบ้านที่แบบว่า ตีง่ายๆอะนะ อันนี้ไม่ได้ทุกคน เฮ้ย อันนี้มันถ้วยเยอะว่ะ แต่ว่าที่เป่าลมมัน หันลงแล้วก็หันขึ้น เฮ้ย ได้ไหมวะ เฮ้ย น่าจะได้ทุกคน โอเค เก็บข้ามไปก่อน เช็คลูกโป่ง ลูกโป่งสีดำ ลงเป็นหน้ากระดานไปเลยฮะ โอเค แล้วก็ปล่อยมังกรตามไปแล้ว น้ำยาแช่นี่เราพยายามแช่ให้มันได้หลายๆช่องนะทุกคน โอ้ย แช่ทำให้ โอ้โห ไม่ทันว่ะ โอ้ย บ้าน นิดเดียว เออ สวย สวยฮะ 40% 42 ครับ โอ้โห นี่คือแบบปล้นไม่มีจันวอร์เดนแล้วก็ควีนนะ คือแบบ มันมีสิทธิ์ที่จะพลาดสูงนะทุกคน เพราะว่าไม่มีฮีโร่คอยแบบ เก็บงานช่วยอะไรประมาณนี้ โอ้โห โดนปล้นไป 500,000 600,000 นะฮะ โอเค สร้างทหารไว้ เอาละสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะ ไปละ